เดินทางมาถึงรุ่นที่ 5 แล้วนะครับสำหรับนี่ครับ JBL Charge 5 อ่ะมาดูกันดีกว่าว่าเขาจะอัปเกรดจากรุ่นก่อนๆอย่างไรบ้าง เรื่องแรกเลยครับดีไซน์อย่างที่เห็นนะครับผม ตัวนี้ได้รับรางวัล Red Dot Design Award ปีล่าสุดนะฮะ 2021 ในระดับ winner คือผู้ชนะเลิศเลยดีไซน์ของเขาเนี่ยเหมือนกับลูกรักบี้นะครับผม คล้ายๆกับรุ่น Extreme แต่รุ่น Extreme เนี่ยจะใหญ่กว่านี้นะครับ รุ่นนี้จะเล็กลงมา และด้านหน้าครับ อย่างแรกเลยนะฮะที่เห็นก็คือในส่วนของโลโก้ มีการพัฒนาจากโลโก้เล็กๆนะฮะสีขาวๆส้มๆนะจะเป็นโลโก้ใหญ่ๆแบบนี้เลยเห็นชัดเลยนะฮะว่าเป็นแบรนด์ JBL นั่นเอง ในส่วน texture นะครับโอ้โหก็ลวดลายสวยงามครับเป็นลายผ้าถักนะครับ สัมผัสเนี่ยต้องถือว่ามีความพิถีพิถันเป็นอย่างมาก และก็อีกอย่างหนึ่งเลยที่เปลี่ยนมาในปีนี้นะครับก็คือตรงนี้ครับเป็นไฟแสดงผลแนวตั้งนะครับ ด้านล่างโลโก้เลยนะครับ ก็จะเห็นเยื้องลงมาแบบนี้ จะต่างกับรุ่น Charge 4 นะครับ ก็คือ Charge 4 เนี่ยจะเป็นแนวจุดๆแนวนอนนะ อันนี้ก็เป็นโฉมใหม่นะครับ รูปลักษณ์ใหม่จะเป็นแนวตั้ง ซึ่งไฟนี้นะครับก็จะแสดงสถานะของแบตเตอรี่ที่เหลืออยู่นี่เองครับปึ๊บฐานเป็นแบบนี้นะฮะ คุ้นๆกันไหม ไม่ว่าจะเป็นรุ่น Go รุ่น Clip Extreme นะครับลำโพงพกพา line up ใหม่ล่าสุดจาก JBL เนี่ยเขาเป็นแบบนี้กันหมดแล้วนะฮะ ก็ช่วยในการกันลื่นนั่นเองนะครับ บางคนวางไว้บนโต๊ะเนี่ยกลัวเบสจัดหนักใช่ไหมแล้วมันจะลื่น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 เลื่อนตกไปซะอย่างนั้นนะฮะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยช่วยกันการลื่นได้ดีมากอ่ะมาที่ด้านบนกันบ้างนะครับ ก็จะมีปุ่ม play pause play นะครับ เพิ่มลดเสียงก็เหมือนเหมือนเดิม แต่ว่าที่สะดุดตาคือตรงนี้ครับ นี่ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มรูป Infinity นะ ถ้าใครเคยเล่นรุ่นชาร์จมาก่อนเนี่ย จะสังเกตได้ว่า เอ๊ะ ปุ่ม Party Connect Plus มันหายไปไหนที่เป็นรูปสามเหลี่ยมถ้าเป็น Connect เนี่ยก็จะต่อได้เฉพาะรุ่นเดียวกันเอง แต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของปุ่ม Infinity ปุ่ม Party Boost แบบนี้นะครับ สามารถต่อได้กับรุ่นอะไรก็ได้ที่มีสัญลักษณ์แบบนี้ นั่นหมายความว่าคุณสามารถไปเชื่อมต่อกับรุ่นมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลำโพงพกพาขนาดใหญ่อย่าง JBL Boombox 2 Flip รวมไปถึง Extreme ด้วยนะครับ ก็ถ้าสังเกตเห็นปุ่มนี้สามารถที่จะ pair กันได้สูงสุดถึง 100 ตัวเลย หรือถ้าใครอยาก pair เป็นสเตอริโอซ้ายขวาก็สามารถทำได้กับรุ่นเดียวกันนะครับผม ของที่ให้มาในกล่องนะครับผมก็มีในส่วนของ manual นะครับคู่มือการใช้นี่ Quick Start Guide เลยใช้งานได้ง่ายๆ คล่องๆนะครับหรือว่าคู่มือแบบละเอียดก็มีข้างในแนบมาให้เช่นกัน นอกจากนั้นก็มีสายตัวนี้ครับ USB Type C นะครับอีกด้านหนึ่งก็จะเป็น Type A นั่นเองก็สามารถที่จะชาร์จตัวนี้ได้เขาบอกว่าชาร์จเต็มๆเนี่ย4ชั่วโมงเท่านั้นครับคราวนี้มาดูสเปคข้างในกันดีกว่าครับว่าเขาจะให้อะไรอัปเกรดมาจากรุ่นเดิมรุ่น 4 กันบ้าง มันทุกปาร์ตี้นะฮะทุกบรรยากาศเลยนะครับ พร้อมเสียงทรงพลังกระหึ่ม ต้องบอกเลยนะว่าข้างในเนี่ยเขาให้อะไรมาเพิ่มเติมเยอะแยะมากมายเลย อย่างแรกก็คือในส่วนของดอกลำโพง tweeter อ่ะรุ่นก่อนเนี่ยจะเป็นเฉพาะวูฟเฟอร์อย่างเดียวนะครับ ก็ขับได้เสียงกลางและเสียงต่ำแต่รุ่นนี้มีส่วนของ tweeter ก็คือเสียงสูงมาด้วย ซึ่งเสียงสูงของเขานะครับก็จะเป็น tweeter ขนาด 20 มิลลิเมตรนั่นเอง ส่วนวูฟเฟอร์เสียงกลางและเสียงต่ำมีมาให้เหมือนเคยนะครับเป็นขนาด 52คูณ90 มิลลิเมตรเป็นแบบ Race Track ด้วยนะครับ เพื่อเพิ่มการกระจายเสียงให้กระหึ่มยิ่งขึ้นนั่นเอง นอกจากนั้นแล้วซ้ายขวาเนี่ยก็จะเป็น Passive Radiator นะครับ โดยเขาจะใช้ชื่อว่า Bass Radiator นั่นเอง ช่วยกระจายเสียงเบสให้ลงลึกนะฮะ และมีความตึบๆสะใจยิ่งขึ้นนั่นเอง ก็ถือว่าทั้งเสียงสูงกลางต่ำมาครบทุกมิติกันเลยสำหรับการใช้งานสามารถใช้นานได้ถึง 20 ชั่วโมงนะครับ ต่อการชาร์จสูงสุด นอกจากนั้นแล้วก็กันน้ำกันฝุ่นระดับ IP67 นี่ลงน้ำไม่เป็นไรเลยนะครับ บลูทูธเป็นเวอร์ชัน5.1 สามารถเชื่อมต่อได้อย่างเสถียรนะครับ ก็ใครที่จะเอาไป connect กันหลายๆตัว ใครที่จะเอาไปดูหนังฟังเพลงเนี่ย ถือว่าไม่delay ไม่ lag เลยนะฮะ อ่ะ คราวนี้มาดูสาเหตุของชื่อเขานิดนึง ชาร์จเนี่ยตั้งแต่รุ่นแรกแล้วเนี่ยก็คือลำโพงที่สามารถชาร์จตัวอื่นได้ จะลืมพูดไปได้อย่างไรนะฮะ ต้องบอกเลยรุ่นนี้สามารถชาร์จไฟนะครับ ความจุถึง 7,500 มิลลิแอมป์ด้วยกัน ก็สามารถชาร์จให้กับโทรศัพท์หรืออุปกรณ์ไอทีอื่นๆได้นะครับ นี่นะด้านหลังก็จะมีช่อง USB out แบบนี้นะครับ ก็เป็นการจ่ายกระแสไฟให้กับเครื่องอุปกรณ์อื่นๆ นั่นเอง ส่วนการชาร์จเครื่องของเขาเนี่ยด้านหลังนี่นะฮะก็จะเป็นในส่วนของ USB Type C นั่นเอง ก็ชาร์จแป๊บเดียวครับ ไม่นานก็เต็มแล้วไปปาร์ตี้กับเพื่อนๆ ได้เป็นวันเลย ก็สมมุติว่าถ้าคุณผู้ชมไปต่างจังหวัดนะครับ ชาร์จเพียง 4 ชั่วโมงเท่านั้นนะฮะเต็มๆแล้วสามารถเล่นเพลงต่อเนื่องได้สูงสุดเนี่ยประมาณถึง 20 ชั่วโมงกันเลยทีเดียว โอ้โห นี่ถือได้ว่านานมากๆครับ ส่วนใครที่อยากจะโหลดแอปมาใช้นะครับไม่อยาก control ตรงนี้แล้วใช่ไหมครับ ก็ไปโหลดแอปมาได้ก็ control แบบ basic function ได้แอปเขาชื่อว่า JBL Portable นั่นเอง ผู้ชมสามารถเข้าไปปรับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Volume ไม่ว่าจะเป็นส่วนของ EQ นะครับ 10 ปากว่าไม่เท่าหูฟังนะครับ <laughs> สโลแกนของเราเลยนะ ถ้าใครอยากรู้ว่าข้างในนะฮะเสียงมันจะตึบขนาดไหนไม่ว่าสเปคที่ผมบอกเป็นตัวเลขมานะฮะกี่มิลกี่นิ้วก็ตามแต่เนี่ยเดี๋ยวมาฟังกันดีกว่าว่าเสียงเขาจะตึบอย่างสเปคหรือเปล่า เป็นยังไงกันบ้างครับแหมเสียงเบสเนี่ยถือว่าตึบๆอยู่แล้วไม่ต้องวิจารณ์อะไรกันแล้วนะ เพราะว่ามันถือว่าเป็นรุ่นหนึ่งเลยที่ตึบที่สุดเนื่องจากมี Passive Radiator ซ้ายขวาเลยนะครับ เรื่องเบสเนี่ยเราแทบจะไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับ ถือว่าทำออกมาได้ดีมาก แต่ว่าที่ผมชอบขอชมอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือในส่วนของเสียงกลางและเสียงสูงอย่างที่บอกไปเขาได้เพิ่มตัวเสียง tweeter มานะครับ ดอกลำโพง tweeter มา แล้วก็เสียงกลางเนี่ยถือว่าทำได้ดีกว่าเดิมขึ้นในอีกระดับหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะครบนะ ไม่ว่าจะเป็นเสียงย่านต่ำหรือว่าเสียงย่านสูงเนี่ยก็ให้ออกมาได้ค่อนข้างครบเครื่องเลยทีเดียว อันนี้เนี่ยขอชมเป็นพิเศษเลย โดยรวมแล้วถือว่าทำออกมาได้อัปเกรดได้ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์คนยุคใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนที่อยากจะปาร์ตี้ปุ่มตรงนี้อัปเกรดมา ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการลื่นแบบนี้นะฮะ ก็ดีไซน์ออกมาเนี่ยได้ค่อนข้างที่จะนี่จับถนัดมือมากเลยและดีไซน์ก็สวยงามโลโก้ใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ใครเห็นก็สะดุดตาแน่นอน โอ้โห นี่ก็ถือว่าอัปเกรดกันมาเยอะเลยนะครับ แต่ทีนี้มีข้อสังเกตเหมือนกันนะ ก็คือในด้านหลังเนี่ย ปกติแล้วรุ่นที่ผ่านๆมานะ ไม่ใช่รุ่นชาร์จรุ่นเดียวนะ หลายๆรุ่นเลย เขาจะมีช่องเสียบสาย AUX Mini Jack 3.5 มิลลิเมตรใช่ไหมฮะ ก็น่าเสียดายนะฮะว่าใครที่อยากจะต่อเป็นแบบมีสายเนี่ยตอนนี้ต้องต่อแบบไร้สายเท่านั้นแล้วนะครับ ยังไงก็ขอทาง JBL แล้วกันนะว่าอยากให้เก็บไว้นิดนึงอ่ะเพราะว่าบางทีคุณยังมีโทรศัพท์ที่รุ่นที่ยังเสียบเป็นสาย AUX อยู่ หรือว่าจะเป็นแบบ Music Player บางรุ่นนะคุณผู้ชมก็เข้าใจกันนะว่าเขาจะไม่มีในส่วนของ Bluetooth ยังไม่รองรับอย่างเงี้ยก็น่าเสียดายนะโอ้โหจะเสียบก็ไม่มีรูให้เสียบอ่ะแต่ไม่เป็นไรนะฮะถ้าโดยรวมเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวก็พอหยวนหยวนให้อภัยไปบ้างได้นะฮะนี่นะหาอยู่จะจ่ายผ่านบัตรหรือจ่ายผ่านอะไรดี <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวก่อนราคาทีมงานแจ้งมานะฮะ 6,990 บาทนะครับก็พอๆกับตอนเปิดตัวรุ่นก่อนหน้านี้เลยนะครับแพงกว่าไม่กี่ร้อยบาทเท่านั้นใครสนใจตอนนี้ทาง AV Value นะครับแจ้งมาว่าตอนนี้มีพร้อมวางจำหน่ายแล้วก็ลองไปติดต่อกันได้นะครับผมแต่ว่าต้องบอกเลยนะฮะว่าถือว่าเป็นรุ่นหนึ่งที่สีสันทำออกมาเนี่ยได้สวยมากเลยไม่ว่าจะเป็นสีดำสีน้ำเงินและสีเทานะครับก็ขึ้นรูปมาหมดแล้วนะครับข้างหน้าใครอยากได้สีไหนราคา 6,990 เท่านั้นนะฮะไม่เกิน 7,000 อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe กันเยอะๆนะฮะผมจะได้เอารุ่นใหม่ๆมาล่าแบบนี้เนี่ยมาให้คุณผู้ชมได้ยนโฉมกันก่อนใครเลยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและอย่าลืมนะครับถ้าคุณยังไม่รู้อย่าเพิ่งซื้อครับสวัสดีครับ